สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดิฉันนางสาวริภาแก้วมา ม ห้าทับหกเลขที่ สิบเจ็ด ค่ะ
ดิฉันนางสาวสีทองสุราเดชม ห้าทับหกเลขที่ ยี่สิบ ค่ะ
ดิฉันนางสาวกชพร สุเวียงถา ม ห้าทับหกเลขที่สามสิบค่ะ
วันนี้พวกเราจะมาทดสอบชนิดของประจุไฟฟ้าโดยใช้อิเล็กโทรสโคปแบบจานโลหะ แล้วก็อุปกรณ์ก็จะมีอิเล็กโทรสโคปแบบจานโลหะ แล้วก็แผ่นใสค่ะ
วิธีทำนะคะ อันดับแรกทำให้อิเล็กโทรสโคปมีประจุไฟฟ้า โดยการเหนี่ยวนำ การเหนี่ยวนำนะคะ ให้นำวัตถุที่มีประจุไฟฟ้าเข้ามาใกล้อิเล็กโทรสโคปแบบจานโลหะ
วัตถุที่มีประจุเราก็จะนำมาจากการที่เอาแผ่นใสถูกันกับผม ซึ่งการถูกันจะทำให้เกิดพลังงานความร้อน ส่งผลให้อิเล็กตรอนหลุดออกมา แล้วเราก็จะได้แผ่นใสที่มีประจุเป็นลบค่ะ แล้วก็จะนำแผ่นใสเข้าใกล้กับอิเล็กโทรสโคป จากนั้นก็จะทำการต่อสายดินโดยการเอานิ้วแตะไปที่จานโลหะแล้วนำออกค่ะ แล้วก็จะนำแผ่นใสออกค่ะ
เราก็จะได้อิเล็กโทรสโคปที่มีประจุไฟฟ้าซึ่งเป็นประจุบวก
แล้วเราก็จะนำวัตถุที่ผ่านการทดสอบแล้วว่ามีประจุไฟฟ้า เข้าใกล้จานโลหะ และมาสังเกตแผ่นทองคำเปลว
เราก็จะสังเกตเห็นว่าแผ่นทองคำเปลวหุบเข้ามากกว่าปกติ ซึ่งแปลว่า วัตถุมีประจุต่างชนิดกันกับอิเล็กโทรสโคป ซึ่งอิเล็กโทรสโคปมีประจุเป็นบวก ดังนั้นวัตถุจึงมีประจุเป็นลบ
พวกเราจะขอจบการทดลองเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ